คลิปนี้เราจะมาเริ่มเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับภาษีนะครับ เอาแบบง่ายๆที่คนทั่วไปจ่ายกันอยู่อย่างพนักงานประจำอย่างผมจ่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นภาษีแบบขั้นบันได ครับ เป็นขั้นบันได มียังไงบ้าง เดี๋ยวมา รู้จักเรื่องของภาษีขั้นที่เป็นขั้นบันไดก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนค่าลดหย่อนอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเขาว่ากันเนาะ ขั้นบันไดปัจจุบันนะครับ ใช้ที่เขาใช้อยู่นะครับ ก็ตั้งแต่ อันนี้คือเงินสุดเงินได้สุทธิเนี่ยคือเงินที่เราเอารายได้ตลอดทั้งปีของเรานะครับ ลบ พวกค่าลดหย่อนต่างๆนะครับ ลดค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ลบแล้วเหลือเท่าไหร่ ก็มาเทียบดูว่าเราต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่ถ้ายกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าลบแล้วเรามีรายได้สุทธิอยู่ประมาณ สี่แสน บาทต่อปีนะครับ สามแสน บาทเนี่ย สามแสน บาทแรกเนี่ยเราจะจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่มันเกินมาแสนหนึ่งนะครับ เราก็จะจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามแสน บาทแรกจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็อยู่ประมาณ อ่า เจ็ดพันห้าร้อย เนาะ เอ้ย ไม่ใช่สิ หมื่นห้าพัน นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามหมื่น ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ หมื่นห้าพัน แล้วก็ อีกแสนหนึ่งที่จ่ายมา สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คืออีกหมื่นหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทนะ ยก อันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆนะ แล้วมาดูว่า คนคนหนึ่งนะครับ สามารถมีค่าลดหย่อนอะไรได้บ้างนะครับ จริงๆแล้วที่เขียนไว้นะครับ เป็นค่าลดหย่อนประเภทที่ส่วนเป็นของส่วนตัวก่อนนะครับ แต่ พวกประเภทกองทุนหรือว่า ค่าลดหย่อนที่เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆนะครับ ที่มัน จะช่วยของภาครัฐได้ อย่างเช่นพวกประกันสุขภาพ พวก แผนที่มันเป็นแผนบำนาญที่ คือรัฐเนี่ยเขาจะมองว่าถ้าเราจ่ายประกันพวกนี้แล้ว เราจะไปเป็นภาระเขาในอนาคตได้น้อยลงเนี่ย หรือไปช่วยเขาได้เนี่ย เขาจะให้ลดหย่อนนะครับ ส่วนเงื่อนไขเนี่ยมันก็มีหลายอย่างนะ แบบประกันที่เอ่อสิบปีขึ้นไปก็แสนหนึ่ง แล้วก็หัวข้อเรื่องสุขภาพอีกแสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ แต่ว่าลดหย่อนส่วนตัวเนี่ย อ่ะ หกหมื่น บาท คู่สมรส หกหมื่น นะ อันนี้คือหมายถึงคู่สมรสที่ไม่มีรายได้นะครับ เราสามารถลดหย่อนภาษีได้ หกหมื่น นะครับ หมายถึงว่าไปหักเป็นค่าใช้จ่ายอะนะ แล้วก็บุตรเนี่ย ได้คนละ อ่า คนแรกนะครับ สามหมื่น คนที่สองเนี่ยก็ได้ หกหมื่น นะครับ แล้วก็บิดามารดานะครับ คนละ สามหมื่น นะครับ ถ้ามีพี่น้อง เป็นลูกสองคนก็ ถ้าคนพี่ใช้บิดาแล้วคนน้องก็ต้อง เอาใช้มารดานะครับ ไม่สามารถใช้ได้เป็นบิดาสองคนไม่ได้นะครับ แล้วก็ ค่าลดหย่อนผู้พิการได้ หกหมื่น นะครับ ส่วนค่าฝากครรภ์ ค่าทำคลอดนะครับ อันนี้ ลดหย่อนได้ตามจริงนะครับ แต่ไม่เกิน หกหมื่น บาทต่อปีนะครับ อันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายลดหย่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของของ ภาษีนะครับ แต่ภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่สำคัญ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เขาหักเราไปก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะได้ตังค์นะ แล้วเราก็มายื่นกันทีหลังปลายปีว่า เออ เรามีค่าใช้จ่ายแบบนี้แบบนี้นะ ลดภาษีถ้าเขาเก็บไปเกินนะครับ รัฐเขาจะคืนให้เรานะครับ แต่ถ้าเขาเก็บไม่พอเราก็ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ก็เอามา แจ้งรายละเอียดกันนะครับ แต่โดยมากแล้ว ที่เราต้องทำบัญชีที่เราต้องวางแผนการเงิน เพราะว่า บางทีนะครับ ถ้ามีรายได้ไปเข้าเกณฑ์เสียภาษีที่สูงมากๆแล้วนะครับ แล้วมีคนแนะนำให้ไปซื้อประกัน หนึ่ง สอง สาม หรือว่าซื้อกองทุน สี่ ห้า หก อะไรแบบนี้ แล้วก็เอาเงินตัวนี้ไป ลดเป็นค่าใช้จ่ายได้ ได้ภาษีคืนนะ หรือว่าจ่ายภาษีน้อยลงอ่ะ มันก็ไม่เสมอไปนะครับ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยเราต้องเสียเงินซื้อประกันหรือว่าจ่าย ประกันเกินความจำเป็นนะ หรือว่าไปซื้อกองทุนที่ เอ่อ เกิน เกินไปอ่ะ ยกตัวอย่างเช่นเราจะประหยัดภาษีสักประมาณ สองหมื่น น่ะ แต่ว่าเรทภาษีเราไปอยู่ในช่วงที่แบบเฮ้ยต้องซื้อ ต้องซื้อพวกผลิตภัณฑ์ทางการเงินประมาณสักเกือบ สามแสน น่ะ แต่ว่า กว่าที่เราจะได้ประโยชน์หรือว่ามันก็เป็นของเราก็จริงอะนะครับ แต่ว่าบางทีเรื่อง cash flow เรื่องเงินหมุนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่วางแผนดีๆนะครับ เราอาจจะต้องจ่ายเกินสิ่งที่ ไม่เหมาะไม่ควรเนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่า บางทีประหยัดเงิน สองหมื่น แต่ต้องจ่ายปีนี้ สามแสน มันก็ ไม่ไม่สมควรไม่ make sense นะครับ เอาเป็นว่า เรื่องของภาษีนี้ อันนี้แค่เป็นแค่เกร็ดความรู้นะครับ เป็นไกด์ให้เราได้ เริ่มต้นนะครับสำหรับน้องๆ อันนี้คือทำคลิปเน้นพวกน้องๆที่เพิ่งจบมาทำงานใหม่ แล้วก็ ยังงงๆอยู่กับชีวิตไปทำงาน เฮ้ยมีรายได้แล้วเว้ย เฮ้ยมีเริ่มต้องเสียภาษีแล้วเว้ย เฮ้ยเริ่มมีคนมาชวนให้เป็นหนี้แล้ว นะครับ ก็ ภาษีเนี่ย ถ้าบริษัทยื่นให้เนี่ยก็ดีนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ยื่นเองนะครับ บอกว่าพี่ไม่ต้องเดี๋ยวผมขอยื่นเองได้ไหม ผมจะได้เรียนรู้ได้ศึกษาไปนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันจะติดตัวเรานะครับ คนไทยทุกคนที่มีรายได้ต้องเสียภาษีนะครับ เนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วก็มีคำถามเรื่องภาษีก็ ลองถามมาดูได้นะครับ ถ้าไม่รู้ก็จะ หาให้รู้นะครับ แต่ถ้าพอได้ก็จะแถๆไปนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ หนังสือก็พยายามอ่านกันด้วยนะ น้องๆ เจอกันคลิปหน้าครับ